สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ อากาศหนาวเย็นค่ะ นี่วันนี้อากาศหนาวเย็นหนาวมากค่ะ มาอัปเดตรั้วของป้าบัวเนาะก็คือ ฉาบ หยุดไว้ก่อนค่ะ แล้วก็น้องไปทำธุระเนาะ งานก็หยุดชะงักไปหลายวันค่ะ นี่ก็ยังไม่มาเนาะ อันนี้หน้าบ้านค่ะ ด้านหน้าบ้าน ฉาบมาด้านหน้าบ้าน มันเหลืออยู่สามแผงค่ะ ที่ว่ายังไม่ได้ฉาบเนาะเราก็หยุดไว้ก่อน นี่ ฉาบประมาณนี้หน้าบ้านป้าบัวค่ะ นี่ มาดูด้านนี้ นี่ค่ะ ด้านหน้าบ้านค่ะ ฉาบเสร็จประมาณนี้เนาะ อากาศหนาวเย็นค่ะ แดดแดดจ้าแบบนี้ก็ยังหนาวอยู่ นี่ ทีแรกป้าบัวว่าจะไม่ฉาบนะคะ ว่า จะทำระแนงใส่หรืออะไรใส่ ด้านบนนี่ก็พอละ ทีนี้มันดูไม่สวยงามก็เลยฉาบ นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะที่ว่ามันยังไม่ได้ฉาบเพราะว่านี่ดู เป็นของพวกนี้เราต้อง ยกของพวกนี้ออกมาไว้ด้านนี้ หรือค่ะนี่มันเป็นเหล็กเนาะป้าเอามาไว้นี่ เหล็กที่เรา ทำบ้านแล้วมันเหลือก็เอามาไว้นี่นี่ หามกับอนงเอามาไว้นี่นี่ค่ะ เนี่ยสองแผงน้อยๆนี่ ฉาบนี่ เนี่ยต้องรื้อออกเทปูน ค่ะ น้องเขยยังไม่อยู่นี่ค่ะ ดูตะข่ายถักปม รื้อออกมาแบบนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ผึ่งออกดู ผึ่งออกอันนี้เป็น พลาสติกเนาะนี่ อันนี้ของพวกนี้มันเป็นของลูกของลูกชายเขาเอาไว้รีวิวของเขา เนี่ยค่ะ ด้านในก็เป็นแบบนี้เนาะ น้องเขยฉาบ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ เดินไป นี่ อันนี้ตกลงกันแล้วว่าจะใส่เมทัลชีทที่เป็นเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แผ่นเท่า ฝ่ามือเราเนี่ย ตีเป็นตัวตั้งขึ้น มันมันไม่แพง แล้วก็ประหยัดงบของเราเนาะนี่ นี่ค่ะ ด้านนอกก็ฉาบแล้วนะคะ ทำทีแรกเราก็ ทำเองทำเองเนาะมีงบเราก็แค่ ก่ออิฐเททับหลังไว้ รอว่ามีเงินเราจะมาทำระแนงใส่นี่ ว่าจะไม่ฉาบนั่นแหละ นี่ค่ะ ให้น้องเขยฉาบให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ด้านนอกด้านในฉาบแล้วมันก็ดูสวยงามเนาะ อันนี้ก็จะเอาเหล็ก กล่องมาใส่แล้วก็ตี ยิงเมทัลชีทใส่ เป็นระแนง ลูกสาวจะเอาแบบนั้น คุยตกลงกันแล้ว <laughs> เราอยู่ร่วมกันเนาะครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ นี่ค่ะ น้องเขาก็ทำอยู่สิบห้าวันทั้งปรับดินทั้งฉาบเนี่ยค่ะปรับดินเสร็จ แล้วก็มาฉาบ นี่ แผงนี้ทำไมไม่ฉาบล่ะคะสงสัย ก็เอาไว้เจาะเนาะ เจาะแล้วก็เอาทราย เอารถทรายลงมาเทลงมานี่แล้วก็ปูนเทปูนมานี่เพราะว่ารถปูนหรือรถ รถทรายรถอะไรเนี่ยมันเข้าไม่ได้นี่มันเข้าไม่ได้มันเป็นหลังบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ เก็บแผงไว้แผงนึงเอาไว้ เจาะ เอาทรายลงมา ปูนเนาะลงมาแถบนี้ เราต้องเอาทรายมาปรับ ไวมีดเหรอเหล็กอะมาปู มูก่อน ค่ะแล้วก็เทปูน เทปูนแล้วก็จะมุงค่ะมุงหลังคามุงหมดนี่แหละ ไว้เก็บของด้วยมันก็เป็นพวกกล่องพวกลังพวก ขวดน้ำพวกอะไรค่ะจักรยานหลาน ของที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยเราก็เอามาไว้หลังบ้านเนาะทำห้องทำอะไรเก็บไว้เป็นห้องเก็บของหลังบ้าน เนี่ยค่ะเพราะว่าหน้าบ้านมันรุงรังไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไร เกะกะไปหมด เนี่ยค่ะ พื้นที่ ค่ะป้าบัวก็อัปเดตให้ชมเนาะ ค่ะป้าบัวก็ไม่มีคลิปปลูกผัก คลิปไปสวนอะไร ก็มี แค่นี้ละค่ะเนี่ย ทำครัวหลังบ้านนี่แหละ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ค่ะแล้วป้าบัวก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ